เจ้าหันหลับไปนั่งหันไปนั่งกับข่อยเมื่อจะจีบกันข่อยก็ตัวนั้น
ต้นอ้อ กินข้าวลูก
ย่าหมูล่ะ
เขากินอันนั้นไว้แล้ว
กินข้าว
จมูก
ผมมันเป็นไงอะมาวันแรกอ๋อขาวเจ้า
เออใช่เจ้าปูขาว
ผมนี่ สีเทามาเลยนะ ตอนนี้ทั้งดำทั้งหมอก
พี่หมิวนอนอย่างเดียวเลยนะต้นอ้อ ไม่ชวนไปนอนห้อง
นี่หยัง
เอาละ
บอก
ข้าวหมูกระเทียม
บอก
มันกระเทียมต้นหอม
ถ้าไม่กินเหรอ กินนิดเดียว
กินแล้ว
กินน้อยหนึ่ง
กินหน่อยเดียว ที่ห้องเรามีขนมไหมนะ อันนี้โยเกิร์ตไหมโอ้ น่าจะเอามาแช่ตู้เย็นแล้วมั้งเอาน้ำแตงโมไปกินดิลูก เออกินกินไปเถอะลูกอะไรอยู่ในตู้เย็นน่ะหยิบมากิน
กินรส น้ำเปล่า แล้วมันไม่เซ่อีกลัง ก็บอกให้เอาน้ำมาส่ง
ไม่ของใครเนาะเนี่ย
ต้องภาษา
ไม่รู้ที่ที่ร้าน
โอ้
ที่ร้านขายน้ำแล้วนะ
ภาษาภาษาอ้างเก่งหน่อไม้
มากินนะ
ย่าบอกให้เอามากินด้วย
เฮ้ยเพิ่นจะได้กวนนั่นเฮ้ยกวนสุดท้าย
บอกเขาเอาน้ำมาส่งหน่อยห้าแพ็ค
แค่กี่บาทวะ
สแกนจ่ายไปก่อนนะ ไม่มีเงินสด แพ็คละสามสิบบาทเอาอยู่บ่ ก็เอามาไว้ร้านนี่แหละ
เอาขายเข้าขายขวดละสิบบาทเด้อ
ไม่ค่อยว่ากันจะขวดละสิบห้าเพราะว่าค่าไฟแพง
เออเออเออค่าไฟขึ้นเนาะค่าน้ำก็จะขึ้นน้ำตัว อ๋อนี่ล่ะ
ถ้ากินอยู่บ่ยาคนละสิบห้า
กินน้ำบาดาลเนาะ
มันแข็ง
กินน้ำบาดาลเนาะ
บ่หรอบ่ปานนั่นหรอ
ไม่งั้นก็ติดไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไปจ่ายทีหลัง
ปลาเราตรงนี้คือไม่ได้เอาใครมาปล่อยใช่ไหมมันมาธรรมชาติใช่ไหม
มาธรรมชาติ
เยอะมาก อุดมสมบูรณ์
กินให้สมใจเด้อ
น้ำแห้งไปเองมันมุดดินเหรอ
เสือเด้อ กินให้สมใจ
ใช้ชิมมึงนู้ป่านี่
เจ้าไปหาปลาขอนมาเนี่ย
ไปหาปลาคอน
เจ้าไปหาปลาขอนไป
แมน
บ่อันนี้บ่เป็นปลาขอนอันนี้บ่เป็นปลาขอนเป็นปลาถึกด้าหมู่บ้านนี่
นี่ล่ะปลาคอน มันไม่ใช่ปลาคอน
อ๋อนี่เหรอต้นเห็ด
อืม
อืม
ทำปกอย่างนี้เสือ
ฮะ
สามสองทำปกอย่างนี้
เก็บไว้เป็นความทรงจำ
มันมือละเฮ้อเปิดลักเปิดเอา
นะ
มือละเฮ้อลักเปิดเอา
เนาะ
มันโอมคนแรกเลย
มดออกก่อนเลย
เนาะแมน
อืม จะได้หรอกมดออกเปิดก่อน
อืม
อืม
ให้ตามต้องการแล้ว
เมื่อกี้นะ มันเหลืออันสุดท้ายผมว่าเอ้ยเดี๋ยวกินอันอื่นก่อนแล้วค่อยกลับไปกิน ไม่น่าเลย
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 ไม่น่าเหลือไว้
แต่คนเราของอร่อยชอบเก็บไปกินสุดท้ายเป็นตรงก๋วยเตี๋ยวแล้วกินมันสุดท้ายตลอด
การน้ำในร้านนะครับพ่อมา มีน้ำหนึ่งบาทด้วย จะซื้อไหมครับซื้อไหมซื้อน้ำไหม
ครับผม
เอามาเอามาให้น้าด้วยนะ
เซ็นไว้ก่อนลูก
มันเหลือขวดแข็งนั่นแหละเอามาเลย
มันเหลืออยู่คนหนึ่งโอ้ อันสุดท้ายใครจะเอา
เอาน้ำชามากินนะลูก
พอดีเลยตอนบ่ายข้างหลังร่ม ข้างหลังมันจะร่มพอดี
เออ
อืม
นี่เขาเห็น
ไปซูมเลยเหรอ
ไปจับกุ้งไปด้วยนะ
อืม
เอา นี่เด้ ปิ้งมีบุญนี่
อืม
รับรอง
มีขาดบ่ อย่าขาดไปเด้อ
มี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 
อืม นะ
มี
<coughs> มีดมีดผ้าเลย
ไม่ขอเราเอา
เออตัวแบกไปเด้อ
ผ่าบ่
ไม่ขอแล้ว
ผ่าคอก็มี
ก่อนจะเป็นทางขาเด้อ
เครื่องตัดหญ้านั่น
เครื่องตัดหญ้าแบกไปน้ำ
แบกว่าได้
เดี๋ยวกลับมาน้ำมันนะ
แบกไม่ได้
เดี๋ยวเขาจะถือถังน้ำมันไปหรอก
บอก
เออ
เบย
ได้สามขวด เอาขวดแข็งๆนะให้ให้น้ำปูไป เอาอันที่มีน้ำมาให้พ่อแตงโมของหนู เออนายเจ๊โกมีน้ำแล้วขวดนึงอยู่ไหนเนี่ย
ปีโป้จะอยู่ชั้นข้างล่างของน้องกินเลยของแอดมิน
อืม มีไหม
อันละสามบาทนะครับกินแล้วหยอดไปได้
ยังจำได้นะอะไรนะผีเสื้อหนูหายไปไหนเนี่ยนะ ไอติมเขาน่ะ
ทำไม
ไอติมผีเสื้อนั่นไง หนูไปใส่ตู้เย็นของหนูหายไปไหนเห็นถุงเซเว่น ผีเสื้อ
ยังจำได้อยู่บ่
ถามหา มันแดงที่เสือ
ต้นอ้อมาถามมัน
ถ้ากันไปตลาดบ่มื้อนี้
มันยัง
มันยัง
พี่เสือเอาไปข้างนอกป่ะ
อืม
เอาไม่เอาไป
วันนี้วันอะไร อ๋อวันพุธตลาดนัดเนาะ
อืม
ก็ได้นะ
ถ้าต้นนอกไปซื้อกับข้าวแล้วซื้อขนม
เออกลับมาแล้วนะ
อืม อืม นะ เนี่ยนั่งรถลุงเสือ ไปตลาดนัด
ขี่มอเตอร์ไซค์ ปั่นไปรถ
ขอตังค์พ่อสักผม
แล้วก็ผู้ใดขับรถผ่านก็ด่าแม่งเลย
ขอขอตังค์พ่อไว้สองสามพันนะ ตลาดนัดนี่ของแพง
มันเยอะไป มันเยอะไปนะลูก
ถามว่าพ่อมีเงินซ่อมรถยัง
ไปนั่งตลาดบอก
พ่อยังไม่มีเงินซ่อมรถ
เออ นั่นแหละ <giggles>
จะหู้บ่
มันไม่เป็นไรก็แค่
ขายขาย
ต้นแอ
ขายยายฮันนี่ก่อน
เดี๋ยวพี่พาไปเองพันเดียว
<giggles> ต้นแอ
ความเป็นปะ น้ำเด้อ
พ่อลูกกินทานข้าวกัน
ท่านพ่อมาถ้าพ่อพ่อโทรมาบอกแม่
อืม
ถ้าพ่อก็โทรมาบอกแม่
อืม
บ่ทันได้พอหาเมื่อ
ยืมเงินหน่อย
เงินแม่เบิดอันหาสำรองไว้ให้ด้วยสักสองหมื่นแล้วล่ะ
อืม
เจ้าจะให้โทรเป็นเจ้าบัตรนัดมาใส่หนี้เขาเขาเจ้าของเขาว่าบ่พอ
อืม
ไปหนีเพิ่นนี่บอก
อืม
เออไปหนีเพิ่นนี่บ่ต้องยาก
บ่ได้เป็นหนี้ดอก
บ่ต้องยาก
บุญแมวบุญ
ไปรถ
ไม่ได้เป็นหนี้ดอก
เสียเสียเสียเทๆๆแล้ว เอาเนาะ
นี่แต่ขวดน้อย นี่แต่ขวดน้อย
ส่วนใหญ่บ่มี
วันนี้ขอให้ออกบ้านเลขที่เด้อ สองหกเจ็ด นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนรวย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  ไป เดี๋ยวเราไปดูสิ หลังบ้าน ป้าที่บ้านบอกว่าตาอ่อนเริ่มทำนะคะ หลังบ้านแล้วนะ เดี๋ยวไปแอบส่อง เราจะไปแอบส่องนะ เอฟ ซี นะ ตอนนี้ตาอ่อนก็กำลังวัดนะพื้นที่จะต่อ อ่ะเขาเรียกต่อหลังบ้านเนาะ อ่ะ พอข้างในเสร็จแล้ว <coughs>
สูง
อืม
สูงเม็ดเพราะว่า เยอะ อันนั้นเป็นเชื้อรา
เหล็กเหล็กมีแล้วบอกเหล็กเหล็กเนี่ย สั่งมาแล้วบอก
เนี่ยสั่งพร้อมกันเลย
อ๋อ อืม
เม็ดอี้
ทีนี้ก็จะสบายแล้ว มีการออกมาแล้วก็กัน
อี้ก็
โชคดีจังเลย นี่ไง มาให้โชคนี่ <laughs> นี่ แม่นาง โอ้ นางสีดามาให้โชคเนาะ เอ้ยดู
ขึ้นไม่ได้เลยนะ
ขึ้นไม่ได้เลย เดี๋ยวให้ตาอ่อนช่วย ไม่รู้ลงไปได้ยังไง หันไป เอ้า เอ้า ช่วยก็ขึ้นมา